ค่ะตอนนี้นะคะ ทุกคนกำลังขนของลงมา
โอ้มันตัดตั้งแต่เมื่อวานนะ <laughs> ตอนที่เข้าห้องพักอะยังไม่ได้ถ่ายต่ออีก
นี่มาแล้วทุกคน นี่นะคะ คนตื่นตี 4นะคะ ก็จะเป็นประมาณนี้
ค่ะตื่นตี 4ค่ะบอกงี้นะ
ตื่นตี 4นะคะเนี่ย
เนาะ เห็นไหม <laughs> ตี 4ไม่ได้หลับได้นอนเลยมั้งเนี่ยนะ
เลย
นี่คุณเพิร์ดนะคะ ลงมาแล้วค่ะ นี่เอา
พูดเป็นที่ผมแน่ใช่
อันนี้นะคะเป็นอะไรนะ เป็นอ๋อโอเค เดี๋ยว
กล้องไม่สวยเลยอ่ะ
โอ้กินกาแฟก่อนโอเคหัน โอเค
มาลาวแล้วจะไปไหนคะญี่ปุ่น
ไอต่อไปก็พี่เพิร์ดก็จะไปรับพี่เตอร์ที่อุดรนะคะ แล้วเราก็จะไปอะไรนะพี่จะไปไหนนะ
พิพิธภัณฑ์สัตว์น้ำพิพิธภัณฑ์สัตว์น้ำ
โอเค อันนี้ฝนตกนะคะ
อันนี้แอบลิ้นพันนะ
โอเคเดี๋ยวเราไปเจอกันที่พิพิธภัณฑ์สัตว์น้ำ ค่ะตอนนี้ก็มาถึงที่ พิพิธภัณฑ์สัตว์น้ำแล้วนะคะ แล้วส่วนพี่พีก็ไปนู่นแล้วไปสนามบินไปรับพี่เติร์ดตอนนี้ก็ดูปลากันนะคะ ไปดูกันนี่นะคะพา นี่นะคะ อันนี้คือคู่รักนะคะ พาคู่รักมาดูปลานะคะ เฮ้ยมีปลาหูหนวกด้วยไอ้ปลาเอียง ทุกคนคะหนูเจอนางเงือกค่ะ
เอ้าพ่อติดต่อ
อันนี้นะ เก๋เนาะเจอนางเงือก
น้องใส่หอยเป็นเสื้อในอะ
ประจานนะครับประจาน
อะไรค่ะตอนนี้นะคะ เราก็มาอยู่ที่ร้านฮักแพงนะคะ ก็คือมากินข้าวเช้า และข้าวเช้ามื้อแรก ทุกคนเขาเลือก ส้มตำค่ะทุกคนแล้วนี่เรามีคนบอกว่าอะไรนะ กินตอนอะไรนะ กินตอนร้อนถึงจะอร่อย แต่จริงๆไม่ใช่หิว แล้วเขาวุ่นวายอะไรกัน
วัว อยู่ไหนไม่รู้
เอากิฟขอ
ยังไม่ทันมาเลย
เขามาถึงแล้ว
ไม่ยอมมากินเลย
อะไรนะ
อะไรนะครับ บ๊ายบายกล้องนะบ๊ายบายกล้อง บ๊ายบายบ๊ายบาย บ๊ายบายไม่สนแล้วมีหลอดไม่สนแล้ว
อุ้ยมันคืออะไร
ตัดกล้องนะตัดกล้อง
ค่ะเดี๋ยวก็ถ้าเดี๋ยวกินข้าวเสร็จนะคะเราก็จะไป เราก็ต้องรอพี่เติร์กเนาะเพราะว่าเราจะข้ามสะพานไทยลาวนะคะเดี๋ยวเจอกันค่ะ อาหารครบแล้วเราก็จะเริ่มกินนะคะเป็น อาหารมื้อแรกนะคะ
แต่งตัวซะผู้ดี จำข้าวเหนียวเว้ย
นี่ หอยก็เป็นคนอีสานเนาะเนี่ย นะคะ
นี่นะครับเนล่อหมดเลย
ทุกคนคะตอนนี้พี่บีกลับมาจากสนามบินแล้วนะคะนี่ พี่บีทำเวลาได้ดีมาก
ไม่มีใครสนใจ
มาถึงแล้วค่ะมาถึงแล้ว ตอนนี้นะคะกำลังจะ เซ็นเอกสารข้ามไปลาวนะคะรถลุงเหรอคนรวยมีรถ2 คันนะคะต้องเซ็น2 คันเลย
นี
พี่บีรว่ย
เนี่ยมีสักคันไหมนะ
อันนี้ไม่มีสักคันนะคะก็ยืนซุ้ม เสยตุ่มอย่างเงี้ย เรามาอยู่ที่โรงแรมราวแล้วชื่อ
ลูบิจ้า
รูบี้โฮเทลนะคะ
ลูบิจ้า
เนี่ยอาการคนขี้แตกแต่จะงอหมี
ไอ้เหี้ยกว่าจะ แล้วกว่าจะข้ามได้
โอ้โหรถขับอะไรกันก็ไม่รู้ รถ ขับตัดหน้ารถขับไม่เบรกกันเลย
ไม่กว่าจะข้ามไอ้ตรงลาวน่ะ
ปาไปกี่ชั่วโมงวะประมาณตีได้4 ชั่วโมงปะอยู่ตรงนั้นอะประมาณ4
ปวดหัวชิบหาย เออ
ชั่วโมง พี่นัทไหนก็บอกพี่นัทอันนี้เหรอ
เนี่ย เออ
ฝากวาง ไปเอา เรากำลังจะ
เฮ้ยสวัสดีด้วย
สวัสดีครับก่อน
ไหนเนี่ย สวัสดีกล้องสวัสดีกล้อง
สวัสดีครับวันนี้นะคะเราจะออกไปกิน ปริ้งย่างกันนะคะเห็นพี่บีบอก นี่กำลังไปนะคะ อีก5 กิโลปะ อะไรอ่ะคุณจะไปไหน นะคะเราก็มาถึงที่มันชื่ออะไรนะทุก
เวียงจันทร์
เวียงจันทร์ไม่ไอบาร์บีคิวทูม มันชื่ออะไรทูมมุมอะไรสักอย่าง
ไม่รู้
ทูมูฟเหรอ
เนาะ ไม่เออทูมูฟหรือเปล่า
อันนี้ปล่อยมุกเหรอ
ไม่ได้ปล่อยไม่รู้จริง
อันนี้เราก็กำลังเดินไปกินปิ้งย่างนะคะ เป็นบาร์บีคิว
ครับผม
ใช่แล้วก็เดี๋ยวเรากินอิ่มแล้วท้องเราก็จะไม่เป็นแบบนี้มันจะเป็นเหมือนตีน้อยเมื่อวานนี้ แล้วก็จะไปอ๋อนี่ไม่ต้องแยกห้องน้ำเข้าห้องน้ำกับพ่อแล้วเพราะว่า พ่อไม่ได้นอนด้วยกันนะคะ ก็เดี๋ยวเรากำลังเดินไปประมาณ500กว่าชีวิตเนาะ
โอ้เวอร์เกิน
ดูไปตัดภาพไปดูวิวกันค่ะ
นี่นะครับผมนี่นะครับ เป็นไงครับทำอะไรครับเนี่ย
ทำเหมือนนัดอะ
ฮะ
เนี่ยทำเหมือนนัดอะ
อ๋อ ลองชิมหรือยัง
ลองละ
เป็นไรนะ
อธิบายไม่ถูก
เป็นไงครับเป็นไงครับ
ๆน้ำจิ้มมันบอดแซ่บน้ำจิ้มมันบอดแซ่บ ไม่ถูกใจสิ่งนี้
โอ้ไม่ถูกเหมือนกัน <laughs> คิดถึงพันท้าย
เนาะ
<laughs>
แสบปากมากตอนเนี้ย
เออ ตอนนี้นะคะกินอิ่มมาก
เป็นไงครับรสชาติเป็นยังไง
กูอยากมาเปิดแฟน
เฮ้ย
ฮะ
ดูจากสีหน้าเอา <laughs> แต่บรรยากาศก็ใช้ได้นะ ไม่มันอาจจะมันไม่ถูกแบบว่าไม่ถูกปากแบบว่าพวกเราไงเออคนลาวเขาชอบอย่างนี้
อ่า จริงก็ได้นะ
เออ
อืม
อืม
ก็แต่พ่อกินหมดนะ
กินไปประมาณ 38ถาด
อ๋อ อ๋อ
อืม อร่อยไหมครับ
มาก
มาก
มา
นี่เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ฮะ มา
นี่เอา
เนี่ยค่ะกำลังจะกลับนะคะ แล้วก็จะไปดูประตูชัยนะคะ ไปดูน้ำพุเต้น ดูน้ำพุเต้นนะคะเดี๋ยวไปประตูชัยเอ้ยนี่พี่วี เอาประตูชัยใช่ไหมไปดูน้ำพุเต้นใช่ไหมโอเคเดี๋ยวเราไปดูน้ำพุเต้นกันค่ะ
เออแบตจีมดอะไรนะ
อันนี้ค่ะเรามาถึงประตูชัยแต่ว่า น้ำพุเต้นระบำปิดก็เลยอดดูเลยนะคะ แต่ว่าก็มีประตูชัยอยู่
โอเค
นี่นะคะ
เสร็จแล้วค่ะทุกคนหน่อย ตอนนี้นะคะเราก็อยู่กันที่ ดานังเฮ้ย
อันนี้มุกอะไร
ไม่เล่นด้วยกันเลยอะ
ดานังอะไร
ตอนนี้เราอยู่ที่ไหนคะคุณน้อง
ไส้ค่ะ
ประตูอะไรนะ
ประตูไส้
เฮ้ยอันนี้คนลาวแท้เนี่ย
ต้องเป็นประตูไส้นะไม่ใช่ประตูชัยนะ
โอ้อันนี้ไม่ใช่ประตูชุมพลเหรอ รู้จักประตูชุมพลไหม โอ้มันคนโคราชยังไงวะไม่รู้จักประตูชุมพล
ตอนนี้อยู่ตรงน้ำพุอ่ะโอเคมาตรงน้ำพุ